สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนสวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลินนะครับผม ครับพี่น้องสวัสดีตอนแรกๆนะครับบรรยากาศดีมากครับผมนะครับท้องฟ้าแจ่มใสครับวันนี้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่แดดด้วยพี่น้อง บรรยากาศดีนะครับผม อันนี้ก็เป็นด้านครัวนะครับ ครัวชั่วคราวของคาเฟ่นาริตะนะครับผม วันนี้เปิดบริการวันแรก โอ้เคบทันสวัสดีครับ เปิดบริการวันแรกย่างมืดมือ <laughs> ขายดีมากนะครับ อร่อยมากนะผมมแบนบริยอนนะพี่น้องต้องมาชิมนะครับผม นี่เป็นครัวชั่วคราวนะครับผมนะครับ เปิดวันแรก อร่อยมากนะครับผมต้องมาชิมเองแล้วนะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับในตลาดไลฟ์รอบที่ 122 นะครับผม มีโชว์ยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรจองตัวที่พี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้ยังทันนะครับตอนนี้นะครับผม เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศในมาแรงนะครับ บรรยากาศตรงไฮตรงหน้า ฝนตกมาอาทิตย์กว่าได้พี่น้อง อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับผม นะครับ บรรยากาศคาเฟ่พี่น้อง ตากับมีน้ำอยู่ข้างล่างนะใช่ นี่คือทุ่งนาน่าใช่นะครับผม มันจะเป็นคาเฟ่ คาเฟ่ย่ามแรงครับพี่น้องนะครับผม ร้านครับกับของเขากับปิดแล้วพี่น้อง เก็บล้างถ้วยล้างชามแล้วนะครับผมพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่นะครับ ขายดีมากนะผมเพราะว่า FC มันไม่กิน กาแฟเนี่ยมันก็เลยสั่งเขากินน้ำครับพี่น้องนะครับผม มีเมนูหลากหลายพี่น้องที่จะนำเสนอนะครับผมวันนี้ช่างน้อยกินผัดขี้เมา ทะเลแล้วก็ผัดกุ้งนะครับผมกะเพรากุ้งอร่อยมากนะครับผม เป็นบรรยากาศ ยามแรงครับพี่น้องบริอัปเดตมาหลายมือพี่น้องนะครับผมในวันนี้มีถือโอกาสมาอัปเดต นาริตะคาเฟ่ยามแรงครับพี่น้องนะครับผม ค่ำคืนนี้ เรามีนัดกันนะครับผมไลฟ์สดนะครับ สวยงามสวยงาม จะพาไปดูด้านล่างพี่น้อง ก่อนไลฟ์สดนะครับ พี่น้องขอเวลาจะเริ่มกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อนะครับผม นะครับส่วนน้ำพระเทพตรงนี้พี่น้องส่วนน้ำเราจะทำอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผม แล้วก็ทางด้านนู้นก็จะลงต้นไม้ใหญ่รอบเลยนะครับผมรอติดตามชมนะครับผม เพราะว่า บอดเพิ่นนั่นนะพี่น้อง ไอ้ผู้รับเหมาเพิ่นว่างสเก็ตภาพมาแล้วครับผมนะครับ ว่าจะลงประมาณตัวไหน แต่ว่าจะลงต้นไม้ใหญ่ก่อนนะครับผม รอบๆเลยนะครับผม รอบๆเลย อันนี้เป็นรีสอร์ทพี่น้องนะครับ เป็น ห้องพักไม่ได้ FC ห้องพักครับพี่น้องนะครับผม บริเวณนี้จะเป็นสวนน้ำครับพี่น้องสวนน้ำ ตัวนี้ก็จะออกเหลืออีกหลังหนึ่งพี่น้องนะครับรอรถเคนมายก แล้วก็จะถมดินพี่น้อง ถมดินเต็มให้เป็นเท่ากันนะครับผมให้เป็นพื้นเดียวกันเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานน้องนางหางเครื่องเรากำลังขึ้นหน้านะครับผมครับเตรียมตัวพี่น้อง วันนี้มีโชว์ใหญ่อลังการนะครับ เจ้าได้มาแอบดูอยู่ครับผมสุดยอดมากนะครับผม อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วได้พี่น้องเด้อนะครับ บรรยากาศยามแลง ทีมไลฟ์วันนี้ก็เป็นทีมไลฟ์เอเย่นนะครับผมเอเย่นไลฟ์นะครับผม เอเย่นไลฟ์นะครับ น้ำประปาเขาก็โอเคแล้วผมไม่มีปัญหาแล้วน้ำประปาเราเยอะมากนะครับผม โอ้แม่ต่อยตำหู นี่เป็นบรรยากาศหน้าเวทีจับจอง แล้วก็ตั้งกล้องแล้วครับผมโอ้แม่ต่อยยังน่าไปต่อยเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตำหุงบ่
ตำบักหุ่งกินข้าวค่ะ
กับข้าวเราก็เยอะมากนะครับกับข้าวเรานะครับผม มีตุ๋นไก่ก็มีนะครับผม เอ๊ะแบบแกล้งเลย แกล้งครับติล่ะ ไปเด้ เออ
มันหลอดพอเก้าป่ะน่ะ
เท่ากับเดิมแต่ว่าคนละไซส์แต่ว่ารูเดิมเป๊ะ แต่ว่ามันซ้ำกันล่ะ แพงปะ แพงปะ เอ้าถือแท้ บอกโอ้แต่ว่าแกล้ง ครับเป็นบรรยากาศก่อนไลฟ์สดนะครับผม นางเลตาก็จะขึ้นบ้านอาบน้ำนะครับผม ช่างเนยก็ประกอบโต๊ะให้บอส เป็นมาลัยนะครับผมสวัสดีครับแม่แอนนะครับผมสวัสดีครับทีมมาลัยนะครับผมแม่แอน ผู้นำทีมงานมาลัยนะครับผม เป็นมาลัยนะพี่น้องนะเต็มเลยพี่น้องนะ <laughs> มาลัยเราเยอะมากนะครับรอบนี้นะครับผมนะครับ โอ้คนสวยเอเมติสสวยครับผม กำลัง
สวัสดีค่ะกำลังอนุมัติค่ะ
เร่งส่งลิงก์นะครับผมตอนนี้อนุมัติครับผม
กำลังอนุมัติ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม
ผู้ใดฝ่าวซื้อตอนนี้ก็ให้กับโดนอันติ้งสวยอนุมัติให้นะคะเอ้ยสวยอะไร
เอาติ๊กสวยเนาะ
สิบ่สวย เข้าไปไกลแน่ให้มันสวย
กับเป็นบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับผม ก่อนไลฟ์สดครับผมก่อนไลฟ์สดวันนี้มีโชว์ใหญ่นะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วได้นะครับในตลาดไลฟ์รอบที่1112122ครับผม122นะพี่น้องนะครับผม เข้าไปที่เพจได้ซื้อตั๋วในตลาดไลฟ์ทุกรอบที่นี่นะครับผมก็จะมีแอดมินคอยตอบคำถามแล้วก็มอยาพี่น้องบัตร100 บาทนะครับผมดูได้ตลอดนะครับผมครับ นี่ก็จะเป็นโต๊ะด้านหน้าของบอส บิ๊กบอสแพรผู้จัดการยุ้ยแล้วก็น้องนาริตะครับจะนั่งตรงนี้นะครับผม บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ที่จะเป็นแบบว่าคึกคึกคักคักได้เลยพี่น้องนะครับผมตื่นเต้นนะครับวันนี้มีโชว์ยิ่งใหญ่นะครับวันนี้นะครับผม กำลังจัดแต่งสถานที่เช็ค sound แล้วนะพี่น้องเดี๋ยวแต่ ปรับมุมกล่องมุมไฟครับพี่น้องนะครับผมโอ้ไฟสว่างครับทีมจอไฟใส่แบบงามเลยครับผม นะครับ มาลัยก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะครับมาลัยนะครับผม สามารถโอนมาลัยได้ครับผมมาลัยก็เป็น โอนเข้าในตะเลยพี่น้องมันจะมีของมาลัยครับพี่น้องนะครับผม บัญชีไทยพาณิชย์นะครับ ให้กำลังใจทีมงานได้เลยนะครับผม สว่างแล้วทีนี้ สว่างแล้วบัดนี้ไฟสวยมาแล้วไฟสวย กำลังล่องไฟพี่น้องล่องไฟนะครับผม กำลังรองไฟนะครับผม ทีมละเอเย่นนะครับ โอ้มาไล่เขาหลายแห่งนะครับผม มาไร แม่อันนี้อเมริกานะครับผม ให้บอสทั้งสอง แล้วก็ให้ช่างน้อยให้แม่แอนให้คูเตอร์ให้น้องทีมน้องเนทโอ้หายหลายคนพี่น้องนะครับผมเดี๋ยว รอติดตามชมหน้าเพจของน้องๆนะครับผม บรรยากาศเป็นนักสีพี่น้องข้างในกำลังขึ้นนาครับพี่น้อง แล้วขึ้นนาน้องนางเทียก็จะมาตำส้มตำนะครับผมกินข้าวก้อนพี่น้องนะครับ แต่เดี๋ยวจะว่าถึงงามเขาเลย พี่น้องนะ
แม่ค้าตำส้มตำนะ
แม่ค้าตำส้มตำนะครับพี่น้องสวยมากนะครับผมวันนี้มีโชว์ยิ่งใหญ่อลังการนะครับผม ขึ้นหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทยอยมากินข้าวพี่น้องนะครับ ทางด้านนี้มันมองจอดรถพี่น้องจอดรถชั่วคราวนะครับผมชั่วคราวก่อนนะครับผม จะทำเป็นสวนน้ำนี่นั่นแล้วก็ปรับภูมิทัศน์นะครับผมนะครับ ข้างบนมืดแล้วพี่น้องเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยอัปเดตนะครับผมเนาะ เตยรังสิมันนะครับผม เตยรังสิมันก็ขึ้นหน้ากำลังเสร็จแล้วครับผม เต้ยขึ้นหน้าขาวเลย นี่ขาวเราอะ เต้ยรังสิมัน น้ำตาลนะครับผมขึ้นหน้าแล้ว บรรยากาศล่าสุดนะครับ โอเคครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาบอสครับพี่น้องบอสบิ๊กทักมาหานะครับผมนะครับ ขออนุญาตไปหาบอสก่อนเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเลยที่พี่น้องเด้อนะครับผมขอบคุณคน FC ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมคลิปเดียวขอฝากไว้เพียงเท่านี้สักก่อนนะครับผมพบกันคลิปหน้านะครับเรื่องเขากาคำบาอยู่เย็นเป็นสุข เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมสวัสดีครับผม